สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางก็จะพาพี่ๆน้องๆมาเก็บบักนาวคือเก่าครับพี่น้อง มะนาวหรือว่าเลม่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ เลม่อนครับพี่น้อง เก็บไปไว้กินอยู่บ้านครับพี่น้อง แล้วก็ไว้ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ ดีกว่าเอาทิ้งครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เอาแล้วนะครับ เพิ่นโละแล้วนี่ครับพี่น้อง เพิ่นโละแล้ว คือว่าออกดอกใหม่เด้อครับพี่น้อง นี่ออกดอกใหม่แล้วนี่ เห็นบ่ครับนี่ กำลังจะออกหน่วยใหม่แล้ว บ่าวน้อยก็จะมาเก็บเอาครับพี่น้อง มาเก็บเอาพอได้ไปกินแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเฮา เพิ่นจะปล่อยมันหล่นถิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะปล่อยมันหล่นทิ้งเลย คือว่าเพิ่นบ่เอาแล้วนะครับ บ่าวน้อยก็จะมาเก็บไว้พี่น้อง ดีกว่าจะปล่อยเพิ่นหล่นทิ้งนะครับ นี่ครับ มาเก็บเอาไว้ถ้าไปกินอยู่บ้านแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเฮา ช่วงที่ว่าเพิ่นมีหลายๆ เฮาก็เก็บเอาพี่น้อง ดีกว่าซื้อกินครับ พอดีมื้อนี้ฝนตกพี่น้องครับ บ่แม่นมื้อนี้นะครับ ฝนตกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง เละ บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ ถนนเละ บ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยมาหาของอยากของกินพี่น้อง พอดีแดดออกจักหน่อยครับ ครับ แดดออกจักหน่อยพอมาได้ แต่ว่าก็ยังเละอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเละอยู่ แต่ว่าก็พอย่างได้นะครับ ครับ หาเก็บเอาพี่น้อง ก็เหลือหลายครับพี่น้อง สำหรับเลมอนนะครับ เหลือหลายนะครับ ที่เพิ่นบ่เอาแล้วนะครับ เหลือหลาย บางต้นก็หลาย บางต้นก็น้อย แต่ที่แน่ๆคือว่าเพิ่นออกดอกใหม่เบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งต้นดกๆเด้อครับพี่น้อง ครับ เพิ่นออกดอกใหม่กำลังจะออกหน่วยครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่เอาแล้วครับ เพิ่นก็ปล่อยทิ้งเลยครับอยู่นี่ ปล่อยทิ้งเลย นี่ครับ มาเก็บกันครับพี่น้องครับ มาเก็บนำกัน ต้นนี้เป็นไงครับพี่น้อง ต้นนี้หน่วยบ่งามครับ เดี๋ยวเลือกเอาหน่วยงามๆจักหน่อย นี่ครับ ต้นนี้สีหลายแน่ครับพี่น้อง ต้นนี้หลายจักหน่อย นี่ครับ ต่ำๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่วยนี้ก่อนครับ โอ้ ต้นพุ่นก็หลายพี่น้อง ต้นต่ำๆครับ งามพี่น้อง งามๆ คือเก่าล่ะ มีทุกต้นครับพี่น้อง พุ่นครับ โอ้ หน่วยใหญ่แฮงครับพี่น้อง หน่วยใหญ่แฮงอยู่ตารางครับ มีทุกต้น บางต้นก็เต็มต้นเลยล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนที่เพิ่นมาเก็บที่แรกกัน เพิ่นเก็บบ่เบิดครับ มันยังทันได้แก่ ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ เพิ่นเก็บเพิ่นก็จะคัดเอาแล้ว บัดนี้ที่เหลือเพิ่นก็บ่มาเก็บเอาอีกนะครับ นี่ครับ ทางพุ่นสองหน่วยครับพี่น้อง เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ่นครับ โอ้ นี่ครับหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งอยู่ในนี่ครับ ในนี่ครับ นี่ครับ เลมอน เก็บเอาพี่น้อง เก็บเอาดีกว่าซื้อกินครับ เก็บเอาไว้กินดีกว่าซื้อกิน หลายแฮงพี่น้อง เลมอน แล้วเมื่อกี้เห็นด้วยครับนี่ครับ สองหน่วยนะครับนั่นนี่ก็ได้ นี่ครับหน่วยหนึ่งอยู่ข้างใน ต้นละ4หน่วย5หน่วยนะครับเก็บเอาเลือกเอาต้นหน่วยงามๆหน่วยงามๆ4หน่วย5หน่วยโอ้นี่หน่วยหนึ่งข้างล่างพี่น้อง นี่ครับงามๆเลย แต่เสียดายแห้งครับพี่น้องถ้าเป็นบ้านเฮานี่เก็บไปขายตลาดก็ได้คือกันนะครับ ป้าต้นนี้คือหลายเลยครับพี่น้องบัดครับ ต้นเดียวนะครับพี่น้องบัด ครับเต็มต้นเลยเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนครับ ครับ ครับ ครับงามๆครับ น้อยๆก็เอาเฮือนครับพี่น้องแต่ว่ามันงามอยู่ น้อยๆก็เอา ถึงเจ้าหน่วยใหญ่ไปบางเทื่อก็เฮ็ดเทื่อเดียวก็บ่เบิดหน่วยก็ได้ปาดก็ ปาดเอาแล้วบ่เบิดหน่วยก็จะได้ทิ้งนะครับครับ หน่วยหนึ่ง งามๆเลมอนนะครับ หาอยู่หากินวิถีชีวิตแรงงานไทยเรา วิถีชีวิตวิธีเอาตัวรอดนะครับ วิธีเอาตัวรอดในต่างแดนพี่น้อง เขาก็ต้องประหยัดนะครับมาหาเงิน ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ แต่ว่าหม่องใดที่เพิ่นแพงเขาก็เอาบ่ได้ครับพี่น้องสำหรับชีวิตผมเพิ่นบ่แพงนะครับ บ่แพงเขาก็ หาเอาหาเก็บกินครับพี่น้อง เพื่อจะได้ประหยัด รายจ่ายเขาครับ ครับ งามๆ ลูกใหญ่ๆงามๆน้อยๆก็เอาพี่น้องโอ้ต้นนี้เป็น10ครับพี่น้องต้นนี้ต้นเดียว นี่ครับ ข้างนอกอีกพี่น้องพุ่นอีกครับเดี๋ยวย่างอ้อมเอาครับ ย่างอ้อมเอา มาสองคนพอดีครับพี่น้องผู้หนึ่งถือ กระซิมเนี่ยครับพี่น้องผู้หนึ่งถือกระซิมผู้หนึ่งเก็บ แต่พอดีเลยพอดีผมมาผู้เดียว หมู่เพิ่นก็นอนพักผ่อนนะครับ บ่ได้เฮ็ดงานก็พักผ่อน นะครับ งามๆ แบบนี้ไม่มีอดครับพี่น้อง แบบนี้บ่มีอดพี่น้อง เขาหาเอา แล้วก็ประหยัดพร้อมนะครับ ไม่ต้องซื้อกิน นะครับ แค่นี้ก็อยู่ได้หลายมื้อแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบางทีกับพี่น้องเขามาก็ฝากกันนะครับแบ่งกันไป พวกผมอยู่ใกล้ เบิดก็มาเก็บเอาไม้ครับพี่น้อง แต่ว่าพี่ๆน้องๆว่าเพิ่นมาแต่ไกล เก่าให้เพิ่นหลายนะครับเอาให้เพิ่นไปเบิดเลยบางที เจ้าของก็เก็บไว้จักหน่วยสองหน่วยพอได้กิน หรือว่าพี่น้องบางคนเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับเพิ่นว่า เอาไปยังหลายแท้บักนาวนะเพิ่นว่านะครับเก็บไปยังหลายแท้เพิ่นว่านะครับ คือเก็บไปหลายแท้มันกินได้คือผลไม้อยู่บ่เพิ่นว่านะครับพี่น้อง มันก็กินบ่ได้คือผลไม้นะครับพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นเครื่องปรุงพี่น้อง <laughs> เป็นเครื่องปรุงเป็นส่วนประกอบในการเฮ็ดอาหาร แรงงานไทยเฮานะครับคนไทยเฮา ในการเฮ็ดอาหารนะครับเป็นเฮ็ดแก้วเฮ็ดตำส้มตำหยังไปจังซี่นะครับพี่น้อง ครับมันก็เป็นเครื่องปรุง แต่ที่เอาไปให้เพิ่นหลายนั่นบ่แม่นหยังครับพี่น้องเพิ่นบ่มีกินเพิ่นต้องได้ซื้อกินนะครับ สำหรับหม่องใดที่บ่มีก็ต้องไปซื้อนำช็อป นะครับซื้อช็อปกิน แต่พวกผมบ่ได้ซื้อครับพี่น้องนี่ครับเอาไปฝากเพิ่น มันเก็บไว้ได้โดนครับพี่น้องก็ผมจะเอาไปหลายนะครับนี่ครับ เก็บไปให้หลายมันเก็บไว้ได้โดนครับสำหรับเลมอนนะครับ เอาไปไว้ช่วงนี้อากาศมันหนาวแฮงครับพี่น้อง อากาศหนาว เอาไว้ได้เป็นเดือนก็บ่เบิดครับพี่น้องไอ้บ่เน่าครับพี่น้อง บ่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะครับช่วงนี้ อากาศที่ประเทศอิสราเอลมันหนาวครับพี่น้องบ่ต้องแช่ตู้เลย นะครับต้นนี้ก็หลายพี่น้องต้นนี้ก็ดกครับ เดี๋ยวเก็บเอาหน่วยนี้ก่อนครับพี่น้อง ครับ ต้นนี้ก็ดกเหมือนกันต้นข้างหน้า โอ้พี่ครับพี่น้องครั้งหนึ่งขาบมาเองได้สองหน่วย ครับ สองลูกนะครับ อากาศเย็นครับพี่น้องเอาวางไว้ข้างนอกบ่ต้องเข้าตู้เลยครับนี่อยู่ได้เป็นเดือนครับบ่มีเน่า สำหรับเลมอนนะครับ เอาเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะครับ ครับเต็มต้นครับต้นนี้ ผมว่าเอาต้นนี้ต้นเดียวก็น่าจะพอแล้วบัดพี่น้องครับ หลายแห่ง ต้นพุ่นก็มีนะครับพุ่นครับ แม่นเบิดครับพี่น้องมีทุกต้นครับ แต่ว่าต้นนี้แนมเบิ่งแล้วสงสัย จะเต็มครับต้นนี้พุ่นครับหลายแห่งครับ แต่ว่าตัวใดสูงๆผมก็บ่เอาครับพี่น้องบ่ขึ้นเอา แม่นเบิดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอาตัวนี้ก่อนครับนี่ต่ำๆก่อน ไปเอาต่ำๆก่อน เก็บเอาแบบง่ายๆพี่น้องบ่ต้องปีนต้น ออกดอกออกหน่วยใหม่เบิดแล้วครับพี่น้อง เก็บเอาแบบต่ำๆก่อน หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง นี่ครับ หน่วยใหญ่แฮงแต่ละหน่วย แต่ละนี่ครับพี่น้องเห็นแล้ว ผมว่าถ้าลูกส่ำนี้จะพอดีครับพี่น้อง ลูกประมาณนี้จะส่ำบักนาวบ้านเฮาครับนาวสี นาวสีนาวพันธุ์บ้านเฮานะครับลูกส่ำนี้ จะพอดี แต่ว่ามันก็แก่แล้วครับพี่น้องมันก็หน่วยใหญ่เนี่ยธรรมดาครับสำหรับบ้านนี้ก็หน่วยใหญ่ครับนี่ ลูกส่ำนี้จะพอดีแล้วครับนี่ แต่ลูกงามๆพอดีพอดีครับนี่ลูกหนึ่ง มีทุกต้นนะครับดีกว่าปล่อยทิ้งเก็บเอาครับพี่น้อง วิถีชีวิตวิธีเอาตัวรอดของแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องในต่างแดน บางหม่องก็บ่มีแบบนี้นะครับพี่น้องบางหม่องต้องซื้ออย่างเดียว เหตุผลที่ว่าบ่าวน้อยเพียงคือเก็บเอาหลายแถนะครับพี่น้อง บ่ได้เก็บเอาไป เฮ็ดอย่างอื่นหรอกครับเอาไปแบ่งปันพี่น้องเฮาเอาไป กินในบ้านนี่แหละครับ นี่ครับ ยามบ่มีก็บ่มีเลยนะครับพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่มันจะมีกินตลอดครับ ถ้าอยู่สวนนี้เบิด ก็อยู่สวนผมก็จะมีหน่วยพอได้กินพอดีเพิ่นจะหมุนเวียนกันอยู่ตลอดปีนะครับ สำหรับเลมอน มีตลอดครับพี่น้องครับ เลือกเอาครับพี่น้อง เลือกเอา ลูกส่ำนี้พอดีงามๆครับ สวยๆเลย ครับ ไม่ต้องซื้อของฟรี ของฟรีมีที่อิสราเอลครับพี่น้อง มีอยู่ที่คีย์บอร์ดผมนี่แหละครับของฟรี หลายแห่ง ครับ โอ้สองหน่วยถึงมาเนาะครับยุงสูง สองลูกครับ เดี๋ยวพี่น้อง พอดียื้อพี่น้อง เอาได้บ่ครับ พอยื้อยากๆอยู่ตัวนี้ ครับ โอ้ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ ได้อยู่สองลูก ครับ เต็มกระซิมแล้วครับมื้อนี้ เก็บเอาแล้วก็จะเอาอีกถุงหนึ่งพี่น้องพอได้ไปแบ่งปันกัน เวลาพี่น้องมาหาก็พอได้ฝากเพิ่นนะครับ สำหรับคนที่ว่าเพิ่นบ่มีกินครับพี่น้อง ฝากกันไปครับพี่น้อง มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน แรงงานไทยคนไทยเรา นะครับ บ่มีกันหวงครับอยู่นี่ นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศครับพี่น้อง เก็บเลมอนนะครับ เก็บเลมอนเก็บมะนาวครับพี่น้องพอได้ไปฝากพี่ฝากน้องแล้วก็เอาไว้กินน้ำครับ นี่เป็นแต่เสียดายหลายครับถ้าอยู่บ้านเฮานี่โอ้เก็บขายได้พี่น้อง อยากบอกอยู่บ้านเฮานี่ เก็บขายได้มือละบ่หน่อยแล้วครับ แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นก็บ่ให้นะครับพี่น้องเพิ่นเอาไปขาย เพิ่นบ่ให้นะครับเพิ่นเอาไปขายแต่ว่าเอาไปกินเอาไปฝากพี่ฝากน้องเพิ่นบ่ได้ว่าครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาไปขายนี่ ก็ถือว่าผิดกฎเพิ่นนะครับ ผิดกฎเพิ่นเพิ่นบ่ให้ครับพี่น้อง นี่ครับหน่วยหนึ่งต่ำๆลูกหนึ่งต่ำๆนะครับพี่น้อง โอ้สองนะครับพี่น้องบ่แม่นหนึ่งนะครับนี่ ครับ นี่ครับ อยู่พุ่นอีก บนพุ่นอีกนะครับ สองครับพี่น้องงามๆครับเลมอนครับ นี่ครับงามๆ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับ การหาอยู่หากินหาของไปฝากพี่ฝากน้องนะครับวันหยุด ว่างๆครับพี่น้องหรือว่าฝนตกบ่ได้เฮ็ดงานครับ ก็เก็บเอาครับพี่น้องบ่ต้องซื้ออยู่นี่ครับหลายครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับ งามๆครับพี่น้องเลมอนครับหน่วยใหญ่ๆครับ